วันนี้มนจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ต้องร้องไห้เพราะ Facebook ถึง 3 ครั้งใหญ่ๆ คือต้องบอกว่าที่มาของคลิปนี้คือมีคนทักมาหามนใน inbox ว่าแบบคุณมนเคยท้อไหมทำธุรกิจมานานขนาดนี้อะไรแบบนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ช่วงเนี้ย Facebook มันมีปัญหาใช่ไหมที่ใน inbox ส่งรูปแล้วรูปมันดูไม่ได้ แล้วก็แบบมีคนหลังไมค์มาแบบมาบ่นเยอะมาก วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยต้องร้องไห้เพราะ Facebook มาถึง 3 ครั้ง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้ที่มนออกมาแชร์เรื่องนี้ตรงนี้เพราะมนอยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม Facebook มันเรื่องเยอะจังวะมันมีนู่นนี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่คือเยอะแยะมากแล้วแบบคนบ่นกับมนเยอะมากวันนี้มนก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เพราะว่ามนอะอยู่กับ Facebook ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วทุกคนนึกออกปะจาก 5 ปีที่แล้วนู่นจนถึงวันนี้คือมันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงมีปัญหาจิปาถะแบบเยอะมากมากจริงๆทุกคนวันนี้มนก็เลยอยากจะมาแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนว่ามนเข้าใจทุกคนจริงๆมนเองก็ผ่านมาแล้วกับหลายๆปัญหาที่บางทีมันหนักหน่วงมากจริงๆค่ะทุกคนโอเคมาเริ่มกันที่ปัญหาครั้งที่หนึ่งที่ ร้องไห้หนักมากเพราะ Facebook นั่นก็คือต้องบอกว่าอันนี้มนขอแชร์ในมุมของแม่ค้าที่ขายของออนไลน์แล้วกันเนาะย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 59 นะคะมนอะเริ่มทำแบรนด์ Mosy Bikini ก็คือปลายปี 58 เนาะแล้วก็ปัญหาครั้งแรกเลยที่แบบร้องไห้หนักมากก็คือเมื่อปลายปี 59 ที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราสูญเสียพ่อหลวงไปใช่ไหมคะและสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะทราบดีถ้าใครที่ขายของในปี 59 นั่นก็คือ ad โฆษณาถูกปิดเลย 3 เดือนคือเขาไม่ให้ยิง ad โฆษณาและห้ามโพสต์รูปที่แบบดูบันเทิงคือเวลาจะทำอะไรคือห้ามโพสต์รูปอะไรพวกนี้เลยซึ่งการที่ถูกปิด ad ไป 3 เดือนเท่ากับมนเสียยอดขายคือตอนนั้นยอดขายมันอยู่ประมาณเดือนละ 200,000 กว่าบาทถึง 300,000 โดนปิด ad ไป 3 เดือนนั่นคือมนสูญเงินไปประมาณล้านกว่าบาทแล้วที่หนักกว่านั้นที่มันทำให้มนแบบคือกุ้มมากจนร้องไห้เพราะว่าคือตอนที่มนเริ่มต้นทำแบรนด์ Mosy Bikini เนี่ยมนจะผลิตทีแบบ50ตัวเพิ่มมาเป็น200ตัว400ตัวต่อครั้งใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นอะคือธุรกิจมันกำลังโตแบบดีมากทุกคนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นต้นปี 59 มนก็เลยตัดสินใจสั่งผลิตล็อตใหญ่ไปเลยว่าโอเคล็อตเนี้ยฉันจะผลิต 1,000 ตัวคือใช้เงินเยอะมากนะทุกคนสำหรับมนเนาะเพราะตอนนั้นมนเพิ่งทำมาแบบยังไม่ถึงปีเสร็จปุ๊บก็ตัดสินใจผลิตไป 1,000 ตัว แล้วของอะค่ะมาเสร็จเดือนตุลาปี 59 ซึ่งเป็นช่วงที่ โฆษณา Facebook ถูกปิดเลย 3 เดือน แล้วมนอะผลิตของไป 1,000 ตัว มนก็ต้องจ่ายเงินค่าผลิตไป แต่ของเอามาคือขายไม่ได้ เพราะว่ามันยิง ad ไม่ได้ ทุกคนจะรู้ว่าถ้าไม่ได้ยิง ad ยอดขายมันจะไม่ได้เยอะ คือตอนนั้นก็มียอดขายเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆ หลักหมื่นไม่กี่หมื่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามนก็จะมีฐานลูกค้าอยู่ใน LINE แอดก็ยังพอขายได้บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่รายได้ส่วนใหญ่คือหายไปเลย ตอนนั้นก็เครียดเพราะว่าคือมันไม่มีเงินเข้ามาทุกคน ไม่มีเงินเข้ามาแถมมนอะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไปอะคือตอนนั้นมันลำบากมากจนแบบ จนร้องไห้จริงๆ คือเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ต้องรอไป คือเราทำอะไรพูดตรงๆ คือเราทำอะไรไม่ได้ในเมื่อมันเป็นกฎออกมาแล้วทุกคนก็แบบนี้คือ ตอนนั้นเครียดแบบร้องไห้ เป็นครั้งแรกที่แบบร้องไห้ เพราะแบบมันไม่มีเงินเข้ามาแล้วการขายของออนไลน์คือรายได้ช่องทางเดียวของมนนึกออกไหมคะ คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก แต่สุดท้ายมนก็ยังพอมีเงินเก็บก็คือมันยังพอจุนเจือจนแบบสามารถรอดจากช่วงนั้นมาได้เนาะไปต่อปัญหาครั้งที่2ของมน ซึ่งมนเชื่อว่าหลายๆคนอะคืออันนี้มีคน inbox หลังไมค์มาบ่นกับมนเนี่ยคุณมนซื้อโฆษณาแล้วทำไม Facebook มันอนุมัติยากจังเลยนู่นนี่นั่นกดเยอะ blah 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 มนก็เลยอยากจะแชร์เรื่องของมนคือถ้าเป็นเมื่อมนอะเข้าใจทุกคนนะบางทีอะคือยอดขายเรามาจากการยิง ad ถูกปะแล้วการที่ ad ไม่อนุมัตินั่นแปลว่าเราไม่มียอดขายเข้ามาถูกไหมคือโคตรเข้าใจอะแล้วสิ่งที่มนผ่านมาก็คือมนก็เป็นเหมือนทุกคน ad โฆษณามนจะไม่ค่อยอนุมัติเลยคือแบบ โฆษณาของคุณอนาจารค่ะโป๊เปลือยนู่นนี่นั่น blah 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 โฆษณาจะไม่ค่อยอนุมัติเลยคืออนุมัติได้คือแบบโชคดีมากอะไรเงี้ยแล้วคือก็ทุกคนก็จะรู้เนาะว่ามันห้ามแบบโพสต์ภาพโป๊เปลือย before after ก็ห้ามอะไรแบบเนี้ยซึ่งโมนาขายฟองน้ำเสริมอึมบิกินี่เสริมอึมคือถ้าลูกค้าไม่เห็น before after คือการตัดสินใจซื้อมันก็จะยากทุกคนนึกออกใช่ป่ะคือถ้าเห็นเป็น before after ทุกคนก็จะอ๋อแบบนี้แบบนี้เข้าใจแล้วซื้อเลยแต่อันเนี้ยมันยิง ad แบบนั้นไม่ได้เสร็จปุ๊บมันเป็นแบบนี้ทุกคนโดยปกติแล้วยอดขายเนี่ยของมนจะมาแบบเยอะมากช่วงต้นเดือนเพราะว่าฐานลูกค้าหลักมนอ่ะเป็นคนที่เป็นพนักงานประจำมันต้นเดือนก็จะช่วงเงินเดือนออกใช่ไหมช่วง5วันวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยมนจะอัดโฆษณาแบบเยอะมากแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ อ่ะช่วงแบบว่า29 30 31อะไรช่วงเนี้ยมนก็จะแบบเตรียม ad หยิบ ad เตรียมไว้แล้วเพื่อที่จะอัดวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยมนจะอัดแบบอัดเยอะมากพอยอดขายวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยอันประมาณ 50% ของทั้งเดือนคือมันเยอะมากมนอัดแบบอัดเต็มที่เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมทุกคนปกติ ad โฆษณาของมนจะใช้เวลาประมาณ1วันในการกว่าที่แบบยิง ad ไปแล้วรออนุมัติเนี่ยใช้เวลาประมาณ1วันตอนนั้นก็เตรียมยิงเสร็จปุ๊บมนยิงแต่29 โฆษณาไม่อนุมัติเราก็ทำใหม่ไม่เป็นไรยังมีเวลาอะไรเงี้ย30โฆษณานี้ก็ไม่อนุมัติเว้ยวันที่31วันนั้นมนจำได้เลยมนยิงไปแบบ20กว่า ad โฆษณาคือเราอะตั้งใจว่ามันจะต้องมีสักตัวสิวะที่มันผ่านอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมนนั่งรอมันก็ทยอยเนาะประมาณแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันก็เริ่มทยอยแล้ว ad ของคุณไม่อนุมัติค่ะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3คุณเชื่อไหมมนรอยันประมาณแบบตี 3อะคือ ad โฆษณาทุกตัวของมนแบบ ไม่ได้รับการอนุมัติเลยสักตัวคือตอนนั้นแบบวันที่31แล้วอะแล้วมันคือกำลังจะแบบเริ่มวันที่1อะคือมนรู้ว่าวันที่1เนี่ยยอดจะมาแบบเยอะมากแล้ว ad โฆษณาไม่อนุมัติทุกตัว20กว่าตัวคือแบบ คือมันจุกแล้วมันก็แบบมันเหมือนเราพยายามตั้งแต่วันที่29 30 31คือเราพยายามพยายามพยายามแล้วก็ปรับแบบนู้นแบบนี้ลองทำแบบนั้นทำวิดีโอทำภาพแบบนั้นแบบนี้คือมันพยายามมากเพราะเรารู้ว่ามันคือเงินที่เราจะได้อะสุดท้ายคือแบบ คือมันก็ไม่อนุมัติอะมนก็แบบ แม่งเอ้ยคือแบบทำไมแม่งเป็นงี้วะไม่มันยากแล้วแบบแล้วเราจะฝากชีวิตไว้กับมันได้ยังไงอะไรเงี้ยคือแบบ คือวันนั้นก็แบบเครียดแล้วก็ร้องไห้คือมันอัดอั้นด้วยความที่ ad มันเป็นแบบเนี้ยมาประจำอยู่แล้วแต่ครั้งเนี้ยคือมันแบบมันปิดทุกตัวพร้อมกันแล้วมันเป็นช่วงต้นเดือนที่แบบเงินกำลังจะเข้าอ่ะทุกคนนึกออกปะแล้วคือมันเจ็บใจมันโมโหมันทำอะไรไม่ได้แบบตอนนั้นอัดอั้นแล้วก็ร้องออกมาเลยอ่ะ คือแบบแต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่คือเดือนนั้นก็คือยอด drop ไปเยอะมากกว่าจะปรับ ad จนขายได้กว่าจะอะไรเงี้ยคือแบบมันก็ผ่านช่วง peak ของยอดขายของเราไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ทุกคนจริงทำอะไรไม่ได้ก็ปรับกันต่อไปเสร็จปุ๊บมนทะเลาะกับ Facebook เรื่องนี้นานมากก็ยื้อกันไปยื้อกันมามีปัญหากันมาเรื่อยๆจนที่พีคมากก็คือปีที่แล้วต้นปี62คือปกติเนี่ยมันก็จะแค่ ad ไม่อนุมัติถูกปะ ad ของคุณไม่ได้รับการอนุมัตินะคะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมนอะเอาจริงเวลาคนบ่นว่า ad ไม่อนุมัติอะคือมนอะ ad โดนอนาจารนู่นนี่นั่นคือแบบโดนมาตลอด 3-4 ปีอะคือโดนจนชินโดนจนรู้สึกแบบ ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ปรับวิธีปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนต้นปี62ทุกคน บัญชีโฆษณาของมนถูกปิด คือการถูกปิดนั่นแปลว่า ยิง ad ไม่ได้เลยอะคือยิงไม่ได้เลยอะ คือตอนนั้นแบบ โหน้ำตาซึมอะเครียดมากจนสุดท้ายอะก็ อุทธรณ์ไปเนาะแล้วก็เขาก็เปิด account ให้แล้วเขาก็บอกประมาณว่าคือห้ามทำผิดเรื่องนี้อีกอะจนสุดท้ายมนก็ตัดใจว่าโอเค ad โฆษณาที่เป็นฟองน้ำเป็น before after เป็นแบบที่เห็นผิวหนังเยอะๆมนก็ drop ไปแล้วก็มาดันยอดเป็นชุดว่ายน้ำชุดออกกำลังกายแทนซึ่งทุกคนรู้ปะว่ายอดฟองน้ำการที่มนแบบเลิกฝืนที่จะยิง ad แบบผิดกฎหมายเอ้ยไม่ใช่แบบผิดกฎของเขาอะ คือมนเสียยอดแบบหลายล้านมากต่อปีแต่สุดท้ายอะมนก็แค่กลับมาคิดว่าคือจะยอมเสียช่องทางทำมาหากินไปเลยไหม นึกออกปะคือถ้ายังฝืนอยู่เราอาจจะต้องเสียช่องทางทำมาหากินแล้วตอนนั้นยอด follower แบบ 40,000 40,000 50,000เรามั้งอะไรประมาณเนี้ยคือเราจะยอมเสียไปเลยไหมหรือว่าเราจะยอมโอเคฉันยอมเปลี่ยนสินค้าแล้วก็ยังให้ธุรกิจมันรันต่อได้อะไรเงี้ยมนก็เลยรู้สึกว่า งั้นขอเลือกช่องทางหลังแล้วกัน มันก็ ทุกคนมันทำใจยากมากนุ้ยที่จะแบบตัดใจว่าแบบแม่งไม่ขายก็ได้ว่าตัวเนี้ยแล้วก็แบบทั้งที่เราเห็นทั้งที่เรารู้ว่าแบบมันทำเงินให้เราได้หลายล้านต่อปีอะทุกคนนึกออกปะแล้วสุดท้ายก็แบบ ตัดใจเลิกขายมันเขาเรียกเลิกฝืนยิง ad ขายตัวนั้นไปแล้วก็มาดัน product ตัวอื่นแทนอะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบมันลำบากใจอะแต่สุดท้ายคือ ถ้าเราต้องถูกปิดบัญชีโฆษณาคือนั้นคือเครียดหนักกว่าไงก็เลยสุดท้ายก็โอเคยอม drop product ตัวนั้นลงแล้วก็ดันตัวอื่นขึ้นมาแทนซึ่งเครียดไหมทุกคนเอาจริงๆทั้งเครียดทั้งท้อทั้งแบบ ร้องไห้อะร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบทำไมแม่งต้องเกิดกับเราด้วยวะอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายพอมนมาแบบมานั่งคิดจริงๆอะเราอะคือเราอะต้องอาศัยช่องทางของเขาในการทำมาหากินนะถูกปะ ถ้าเรา ในเมื่อวันนี้เราต้องอาศัยช่องทางของเขาในการทำมาหากินแล้วเราไม่รักษากฎของเขามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาปะที่จะปิดร้านของเราอะคือมันก็แค่นั้นน่ะมนก็เลยคิดว่าโอเคสุดท้ายท้ายที่สุดยังไงเราก็ต้องทำตามกฎของเขาถ้าเรายังจะอาศัยบ้านของเขาในการทำมาหากินมนก็เลยโอเคฉันก็ต้องปรับให้มันอยู่รอดได้เพราะถ้าไม่ปรับคุณก็ต้องปิดธุรกิจลงมนก็แบบเรายังเก็บธุรกิจเราไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยพอหลังจากที่มนผ่านเหตุการณ์3เหตุการณ์เนี้ยซึ่งมนรู้สึกว่ามันหนักที่สุดแล้วสำหรับ สำหรับที่มนทะเลาะกับ Facebook มีปัญหาเนาะบางทีเอาจริงๆค่ะบางคนอาจจะรู้สึกคุณมนเรื่องแค่นี้ร้องไห้เอาจริงๆอยู่ในโมเมนต์นั้นจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะมันคือการสูญเสียเม็ดเงินเลยนะคือมันสูญเสียเงินแบบหลักล้านซึ่งเราควรจะได้แต่เราต้องเสียไปอ่ะนึกออกปะคุณรู้ไหม inbox Facebook มีปัญหาบ่อยมากนะเดี๋ยวบางทีส่งข้อความไม่ได้ส่งรูปรูปไม่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรื่องพวกเนี้ยหรือระบบรวนหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรื่องพวกเนี้ยกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะพอเราเจอเรื่องหนักๆเรื่องใหญ่ๆมาแล้วอะเวลาที่แบบเวลาทุกคนที่เข้ามาบ่นบ่นบ่นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบเนาะเข้าใจเขายังใหม่อะไรเงี้ยแต่มนแค่จะบอกคุณว่าคุณอะยังต้องอยู่ยังต้องอาศัยช่องทางทำมาหากินของเขาก็อยากจะให้ทุกคนเนาะทำให้มันถูกกฎแล้วก็จะบอกว่า เดี๋ยวคุณก็จะชิน <laughs> อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวคุณก็จะชินเหมือนที่มนชินนั่นแหละแล้วสุดท้ายเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราจะเอาชีวิตเราธุรกิจเราอะผูกกับช่องทางเขาช่องทางเดียวไม่ได้เราก็จะต้องอาศัยช่องทางอื่นๆโซเชียลมีเดียอื่นๆเพิ่มเติมอีกเพื่อให้ธุรกิจเราอยู่รอดไปได้วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะแบบคืออยากจะบอกว่าเข้าใจทุกคนนะที่แบบบางคนมันคือมันหงุดหงิดถูกปะแบบลูกค้าส่งสลิปมาแบบมันก็ไม่ขึ้นรูปแล้วจะทำยังไงจะคุยก็ไม่ได้ลำบากเดี๋ยวต้องย้ายไปไลน์อีกนู่นนี่นั่นบลาบลาคือมันเยอะไปหมดอะคือเข้าใจแต่สุดท้ายอะคือมันก็พูดได้แค่แบบก็ต้องทำใจปะ คือสุดท้ายเราอาศัยเขาอะมันก็ต้องทำใจก็เลยอยากจะมาเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็อยากจะบอกทุกคนเข้าใจทุกคนจริงๆแล้วเราก็เชื่อว่าเราจะก้าวผ่านปัญหาตรงเนี้ยไปได้ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายอะมนคิดอย่างเดียวว่า Facebook เขากำลังพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นทุกครั้งที่มันมีปัญหาอะไรเงี้ยคือเขากำลังจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเรากำลังจะได้ใช้โซเชียลมีเดียที่มันมีระบบที่ดีขึ้นมนคิดแค่นี้แล้วก็ Facebook มีปัญหาหันไปไลน์ค่ะคือดังนั้นคุณต้องเก็บฐานลูกค้าไว้หลายๆช่องทางไม่งั้นอะเวลาที่ช่องทางใดช่องทางนึงมีปัญหาคุณจะแย่เนาะวันนี้ก็อยากจะมาบอกและอยากจะเข้าใจจริงๆเข้าใจทุกคนจริงๆเนาะเดี๋ยวเราจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้แล้วเราก็จะชินแล้วเราก็จะยิ้มให้กับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย